สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาทดสอบชาร์จแบตเตอรี่ iPhone 11 ซึ่ง iPhone 11 ล็อตใหม่จะไม่มีอะแดปเตอร์แถมที่เป็นกล่องบาง แต่ถ้าเป็นล็อตเก่าก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวเล็กแถม ใครที่ซื้อ iPhone 11 ล็อตใหม่ที่เป็นกล่องบาง มันจะมีแค่สาย ที่เป็นแบบ Type C แล้วก็เป็นพอร์ต Lightning นะครับ ซึ่งแถมมาให้แค่สายไม่มีหูฟังแถมมาให้ แล้วก็อะแดปเตอร์ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ไปหาสั่งซื้อเพิ่มได้ในศูนย์ในช็อปนะครับ ราคา 690 บาทนะครับ ถ้าเป็นในร้านก็จะประมาณ 650 บาทนะครับผม มีเพื่อนๆน้องๆถามมาว่า iPhone 11 ถ้าเอาอะแดปเตอร์ตัวใหญ่นะครับ 20 วัตต์มาชาร์จกับใช้เวลาชาร์จ 0-100% นะครับ เต็มกี่ชั่วโมง กี่นาที เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเครื่องจะรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ ใครที่จะซื้อล็อตใหม่นะครับ iPhone 11 ผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ ไม่มีหูฟัง ไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับ ที่เป็นล็อตกล่องบาง ราคา 22,100 นะครับ ความจุ 64 กิก ผมแนะนำให้ไปหาซื้อในร้านหรือว่าเพจนะครับ ร้านตู้ออนไลน์แบบนี้นะครับ ที่มันเป็นล็อตเก่า มันจะแถมหูฟัง แถมอะแดปเตอร์ตัวเล็ก แถมสายชาร์จ ถึงแม้มันจะไม่ได้แบบชาร์จเร็ว 20 วัตต์ก็จริงนะครับ ได้ตัวอะแดปเตอร์ตัวเล็ก แต่มันยังน้อยมันก็ยังคุ้มค่านะครับกับราคา แต่ว่าใครที่ซื้อมาแล้วนะครับ ได้อะแดปเตอร์สายที่เป็นแบบ Type C มานะครับ ที่เป็นล็อตใหม่ ก็ต้องไปซื้อเป็นอะแดปเตอร์ 20 วัตต์อยู่ดีนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาลองทดสอบชาร์จให้ดู ระหว่างนี้ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเล็กมันจะใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ประมาณ 3,110 มิลลิแอมป์นะครับ iPhone 11 รองรับชาร์จเร็วแค่ 18 วัตต์นะครับ แล้วก็มีชาร์จไร้สาย ทดสอบชาร์จเปิดขึ้นโลโก้นะครับ หรือว่าชาร์จเปิดเครื่องใช้เวลาประมาณ 1 นาที 29 วินาทีนะครับ หรือว่า 1 นาที 30 วินาทีประมาณนี้นะครับผม ก็คือขึ้นโลโก้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นโลโก้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดหน้าเมนู 1 นาที 40 วินาทีประมาณ ชาร์จเสร็จนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะได้ประมาณ 2-3% นะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่อาจจะได้ประมาณ 2% แล้วก็เดี๋ยวสรุปขึ้นเปอร์เซ็นต์ต่างๆไว้นะครับ ท้ายๆคลิปเลยว่าชาร์จใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่นาที จาก 0 ถึง 100% ใช้เวลาอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 18 นาทีนะครับผมโดยประมาณเพราะว่าเครื่องนี้เป็นมือ 2 นะครับ เครื่องใหม่มือ 1 อาจจะใช้เวลาโดยเฉลี่ยใกล้ๆเคียงกัน อาจจะเป็น 20 นาที 30 นาทีประมาณนี้ ในแต่ละวันบางคนอยากจะชาร์จไปทำงานก่อนไปทำงานเนี่ยนะครับ เวลา 1 ชั่วโมงนะครับก่อนออกไปทำงานก็จะชาร์จได้อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ หรืออาจจะนานกว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับการชาร์จแต่ละคนด้วยนะครับผมแล้วก็สุขภาพแบตเตอรี่ของแต่ละคนด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่จะซื้อนะครับล็อตใหม่แนะนำไม่หาซื้อล็อตเก่าดีกว่านะครับ ถ้าใครที่ซื้อมาแล้วนะครับก็ซื้ออะแดปเตอร์ตัวใหญ่ไปเลยนะครับที่เป็นแบบ 20 วัตต์เพราะถ้าซื้อแบบตัวเล็กมามันจะใส่ต่อสายชาร์จของ Type C ไม่ได้นะครับมันจะต่อสายชาร์จของ Type C ไม่ได้นะครับเพราะว่าล็อตใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบหัว Type C แล้วก็พอร์ต Lightning วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ